สวัสดีครับ พบกับบ่าวคิมแฟนเพจอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวคิมแฟนเพจสิพามากินไอ้แหนมทอดครับผมแหนมทอดแซ่บๆครับผมเพิ่งซื้อมาครับผมจัดเลยนะครับเนาะ นี่ครับ แหนมแซ่บ แซ่บอีหลีครับผม อืม บ่คาวครับผม กินได้กินได้บ่คาว อืม บ่คาวครับผม กินกับพริกครับผม ข้าวเหนียวก็มีนะครับ อืม ได้การ อืม ซื้อมาแล้วมาทอดสดๆเลยครับผม แซ่บครับผม กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะแซ่บครับผม อืม เปรี้ยวกำลังดีครับ อืม แหนมบ้านๆครับผม สั่งมาจากเพื่อนครับ เพื่อนเฮ็ดแบบบ้านๆเลยครับผม อืม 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 บ่คาวครับผมแซ่บเปรี้ยวกำลังดีครับ เขาบอกว่าการันตีว่าแซ่บครับผม แซ่บแซ่บอีหลี แหนมหมูแซ่บๆครับผม อืม บ่คาวครับผม ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวคิมแฟนเพจหน่อยเด้อครับผม สวัสดีครับ